สวัสดีค่ะเย้
สวัสดีครับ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 วันนี้
ห่างหายไปประมาณสองอาทิตย์ได้
เฮ้ยลืมดูผมวะ จริงไหม
จริงนับอยู่
หรือว่ากระดาษโอเค
เออ
เออ
นับจากอันล่าสุดนะ ก็คือ
อืม
เราก็กลับมาแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมา reaction ของหนุ่มๆ
แอดลาส
ATLAS อีกแล้วหนึ่งนะคะ ชื่อเพลงว่า
Boy Do Cry นะฮะ
เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปดูพร้อมกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe แล้วก็ รอดูจบแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ อ่ะไปเริ่มเลย
อืมโอเคพร้อมยัง เชด
ชาวล็อกเวอร์
ล็อกสุดๆไม่เห็นน้องแอตลาสแบบในลุคนี้เลยไม่เคยเห็น
มิวออนดู firm ขึ้นเนาะ
ใช่คิดว่าช่วงนี้นางดู firm ขึ้นจริงๆเออ เวลาเห็นคลิปตามงานต่างๆโหเออร์วิน เย่เมื่อกี้เย่
อือหือน้องแทสโอ้ย
เชี่ย
จะเท่ก็ไม่เท่จะน่ารักก็ไม่น่ารักไอ้บ้าเอ้ย
ชอบชุดว่ะ ก็เท่อยู่ก็เท่ หืมบอกตาน้องภูมิ เขาเท่ดีนะเขาเท่ดีนะ
จริง
จริงชอบเลยอ่ะ
บล็อกตาค่อนข้างเข้ม
แต่ก็เข้ากับเพลงวะ
อุ้ยชอบซีนนี้จัง
โอ้ โห
อุ้ยเคลือบนมฉ่ำ
โอ้โห
ชอบอันเนี้ยทีวีด้านหลัง
อยู่ในห้องน้ำ
โอ้เลิศ
โอ้โหวิ่งดีมากเลยอ่ะ อืม เจาะปากเหรอ
น่าจะใส่อันนั้นปะ
อ๋อ หนีบ
อืม
ลงทุนอยู่นะลูก เชด แค่น้องแทด้ามันน้อยนะ
การละคร
โอ้
<laughs> การละคร เลิศ น่ารักเนาะชีน่ารัก
ใช่ โอ้
เออโสดก็แค่ร้องไห้ เสียงพี่จูก็แหบแบบมีเสน่ห์เสน่ห์
แยกเสียงไม่ออก อืมเจ็บแบบช้ำช้ำขนาดนั้นนะเออ
อินมากว้าย
โอ้ลูก
โอ้ยไม่ร้องอะค่ะไม่ร้องค่ะไม่ร้องว้า
เออ โอ้
ย
แก
น้องแท้ฉัน
ผู้หญิงที่ทิ้งไปอ่ะคิดอะไรอยู่
<laughs> มีความสามารถวงนี้ร้องไห้อย่างน่ารัก
<laughs> มึงโผล่น่ารักแหละ
อ่า จัดองค์ประกอบสวยมาก ขาวกับสว่าง
เป็นไง ภาพลักษณ์ผู้ชายแบบใหม่
ดี เออ
เออไม่ต้องเข้ม แข็งมากก็ได้เออร้องไห้ก็เป็น
bad bad ล็อกล็อก จริง
ร้องไห้ก็ได้เว้ยอะไรเงี้ย
ร้องมันออกมากรี๊ดมันออกมาก็ได้บางที
เอ้ ย
<laughs>
บางหลายครั้งหลายทีด้วยเออหลายครั้งทีก็ได้เอ้
อ่ะ โอ
อ
อ่ะเรามาพูดถึงแบบว่าเกี่ยวกับ เอ่อซีนที่ชอบดีกว่า แล้วก็มาให้คะแนนกันนะคะ
อืม
ชอบซีนไหนคะ
ชอบซีนที่น้องเจษล้มลงไปข้างถนนอะ
อืม
รู้สึกว่าอุ้ยมันช้ำมากลูกโอ๊ย
เออ
เออมันเจ็บสะใจอะมันเจ็บสะใจเจ็บสะใจหรอไม่มันเจ็บไม่สะใจสิเจ็บแบบเสียใจอะ
เออ
อืม
ให้กี่คะแนนกับซีนนี้
ให้สิบชอบ
ให้สิบ ส่วนตัวโฟนชอบซีนอ๋อ ส่วนตัวชอบไอ ไอชอบซีนเอวินที่แบบว่านอนอยู่ในอ่าง อ่างน้ำนม แล้วก็มีทีวีแบบด้านหลังอะโอ้รู้สึกว่ามันเก๋ดีนะ
เออ เออ
มันเก๋มันมีความแบบวินเทจ มันมีความแบบ มันมีความแบบชาวล็อกเนาะ มันมีความแบบ
ใช่ เออเป็นอิมแพกเหมือนกันนะฉากนั้นอืม
อะไรอย่างเงี้ยอืม แล้วอีกอย่างหนึ่งคือรู้สึกว่าการจัดองค์ประกอบภาพแบบดีมาก ต้องชื่นชมนะฮะ เออ นอกจากชื่นชมศิลปินว่าน่ารักแล้วก็คือทีมงานก็แบบ
เขาน่ารักเหรออย่างเนี้ย
ดี <laughs> มันเท่แหละ แต่มันก็ยังแบบหน้ามันน่ารักอะจริงนะคะ
เออ ใช่ไหม
ก็คือถ้าส่วนตัวแล้วฟงก็ให้สิบสำหรับ
เพลงนี้เหมือนกัน
เพลงนี้แต่ก็ รู้สึกว่าเพลงนี้ก็ถ้า ATLAS มันน่าจะมีแบบ perform ที่แบบว่าเป็น part ของการเต้นปะ
เออว่ะ
น่าจะเดี๋ยวน่าจะเขาน่าจะลง
หรือเปล่าจะมีไหม
แต่ไม่แน่ใจว่าลงแล้วหรือยังนะฮะ แต่คิดว่าน่าจะมีแต่ส่วนใหญ่
เอ้ย
ถ้านี่คิดว่าเพลงช้าเพลงเร็ว ATLAS ก็ทำให้มันเต้นออกมาได้ ก็คาดหวังนะคะ
<laughs> ก็รอดู
รอดูนะคะว่าในส่วนของการเต้นอะไรอย่างเงี้ยจะแบบเป็นแบบไหน เพราะว่า เอ็ม วี นี้ก็เห็นแค่
story เรื่องราวเอ
อืมเรื่องราวที่แบบผ่านแบบทั้งทั้งหมด
อ ผู้ชายโดนทิ้งผู้ชายโดนทิ้ง
เจ็ดคนอะไรเงี้ย เออ เนาะ
โอ้ยแต่มีก็ดีเราลืมมันเต้นไปเลยนะ
เออจริงก็ไม่ได้โฟกัสเลยสรุปว่า
<laughs> เราลืมไปเลย เออ เออ
สรุปว่า story แบบเรื่องราวมันมันดีแล้วมันพาเราอินไปกับเพลงอะไรเงี้ยเนาะเออ
มันดีทุกอย่างมันดีหมดเลยชอบมากชอบ ชอบ makeup
จริง
เออ
แพนด้า
มันไม่เป็นนะก็ร้องไห้ไงมันก็ต้องตาบวมทุกคนเอ
ละเออ นะฮะก็โอเควันนี้ทุกคนใครที่คิดอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดกันใต้คลิปนะเนาะแล้วก็ให้กี่คะแนนบ้างพวกเราสองคนให้สิบเต็มนะฮะความหล่อก็คือไม่หัก
อ อืม ไม่หัก
แล้วก็เรื่องราวของ เอ็ม วี ก็คือไม่หักภาพก็คือสวยฉ่ำโบะนะฮะก็คือเอาไปเลยสิบคะแนนนะฮะสำหรับใครที่ให้กี่คะแนนกันบ้างคอมเมนต์กันมาเนาะวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็เข้ามาพูดกันได้นะฮะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะจ๊ะ